Jeep WJ 4.0 นะครับ เครื่องยนต์สั่น ไฟโชว์นะครับ ลูกเครื่องโชว์ ABS โชว์ ไฟเบลโชว์ และติดเปิดแอร์ปกติ ไฟโชว์ ไฟเลี้ยวก็กระพริบมีปัญหา ข้างนี้น่าจะมีปัญหาข้างซ้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับถอดหัวเทียนสูบหนึ่งมาดูนะครับ สูบหนึ่งนี่ สภาพหัวเทียนคือเหมือนหัวเทียนไม่จุดระเบิดเลยนะครับ อันนี้คือหัวเทียนสูบ2นะครับ อันนี้คือสภาพถือว่าปกตินะครับเพราะจุดระเบิด ครับ แตกต่างกันนะครับ สูบ1กับสูบ2นะครับ ก็แสดงว่าสูบ1นี่มีปัญหาแน่นอน ครับไม่จุดระเบิดนะครับ แล้วก็โค้ดเราก็ฟ้องว่า ระบบจุดระเบิดมีปัญหา นะครับ ก็มีโอกาสเสียมาจากคอยจุดระเบิด สูบที่1น่าจะเสียนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนคอยดูนะครับ ตอนนี้นะครับถอดหัวเทียนออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อเช็คความสมบูรณ์ของระบบจุดระเบิดนะครับ เพื่อจะวิเคราะห์ว่าคอยจุดระเบิดเราเสียหรือมีปัญหาหรือเปล่านะครับ นี่คือสภาพหัวเทียนนะครับ อันนี้สูบที่1นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ สภาพสูบ1นี่คือดำเหมือนไม่จุดระเบิดเลยนะครับ สูบ2ก็โอเคแห้งหน่อยนะครับ สูบ3นี่คือ ใกล้เคียงสูบ1นะครับ แต่อาจจะมีจุดบ้างนะครับ สูบ4ก็แย่นะครับ สูบ5นี่ก็เขม่าเยอะนะครับ
ในเชิง ผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าหลักๆแล้วเราไม่รู้ว่าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ผม
สูบ 6 ก็ยังถือว่าพอได้อยู่นะครับ แต่ว่า
ออกไปทำสวน
ความสึกหรอก็มีแล้วนะครับ
ทุกวัน เดินรอบหมู่บ้านวันละชั่วโมงหนึ่ง ออกไปวิ่งรอบ 18 โลได้3 วันต่อสัปดาห์
ก็ตามที่โค้ดฟ้องนะครับว่า ระบบตัว
มันก็ไม่ได้สามารถบ่งบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ผมมีความฟิต
คอยจุดระเบิดนะครับ มีปัญหานะครับ
หรือเปล่า เพราะว่า
เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนคอยจุดระเบิดและเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับชุดใหม่
กิจกรรมทางกายหรือ physical activity เนี่ย มันสูงพอหรือไม่ที่จะ
นะครับอันนี้ก็น่าจะมีอายุการใช้งานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับหัวเทียน
ทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือด พัฒนาหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาที่แล้วก็มา
การ service Jeep WJ 4.0 นะครับบ้าน
ถามแล้วก็จะบอกว่า
Jeep จรัญ37 นะครับ
เดิน วัน ทำสวนทุกวันตีกอล์ฟได้สบาย
เดี๋ยววิเคราะห์กันไปตามนี้นะครับ ส่วนคอยจุดระเบิดนี้เราถอดออกมาแล้ว
แล้วพอมา test จริงนะครับ เขาต่ำเพราะว่า physical activity เขาเนี่ยมันยังไม่สูงพอที่จะพัฒนาระบบหัวใจและหลอดเลือดของเขา
เป็น direct coil นะครับ
นะครับเราก็เลยต้องอธิบายให้เข้าใจว่าการที่จะทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดมันมีการพัฒนาขึ้นเนี่ย
ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดการดูนะครับ
เราต้องออกกำลังกายให้ตรง
ตอนนี้นะครับ เราได้เปลี่ยนคอย ใหม่แล้วยี่ห้อลูคัสนะครับ เป็น Direct Coil สำหรับ Jeep WJ ปลั๊กคว่ำนะครับ หรือสามารถใส่ในโฉมมนได้นะครับ ถ้าปลั๊กเป็นปลั๊กคว่ำเหมือนกันนะครับ โอเค เปลี่ยนคอยแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ ลองรีเซ็ตขั้วลบแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ปิดกุญแจ on นะครับ ไฟต่างๆที่โชว์ดับนะครับ เพราะเรารีเซ็ตที่ขั้วแบตเตอรี่ด้วย สตาร์ททีเดียวติดปกตินะครับ เครื่องไม่สั่นแล้วนะครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวเทียนเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนคอย เรียกคอยใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบดีปกตินะครับไม่มีสั่นนะครับ ก็ยังไม่ได้ยึดน็อตคอยนะครับ เดี๋ยวค่อยยึดนะครับ น็อตคอยก็มีมาไม่ครบนะครับ มันมีสี่ช่องแต่ว่าคันนี้ติดมาแค่3อันตัวในไม่มีมานะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่3ตัวนั่นแหละครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนคอยเปลี่ยนหัวเทียนให้กับ Jeep WJ ที่มีปัญหาโค้ด P351 P0351 นะครับ เช้านี้นะครับทดสอบสตาร์ทรถนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนคอยจุดระเบิด Jeep WJ 4.0 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจ on นะครับ Check engine เกจแบตเกจน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็ดับสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดดีรอบนิ่งปกตินะครับ ไม่มีอาการสั่น โอเคนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ